นี่นะครับ วิธีการแกะเนาะ ถ้าเราจะแกะตรงนี้นะครับ เราสังเกตมันจะมีร่องนี้นะครับ ก็แกะร่องตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีร่อง ก็ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดู วางกันได้แล้วปุ๊บ ก็ดึงมันออก เจอจริง มันจะแน่น สังเกตตรงนี้นะ ดึงกด นี่แล้วก็ดึงออกมา จริง นี่เหมือนกันนะครับ กดแล้วก็ดึงออก นี่ก็ดึงออกมาแล้ว นี่ก็ดึงออกมาแล้วครับ มีหักนิดหน่อย ไม่เป็นไร เพราะเราต้องการเปลี่ยนตรงนี้อยู่แล้ว ที่เราต้องการก็คือ ดึงไอ้นี่ออกแค่นี้ ก็ซ้ายขวา ก็ออกมาแล้วนะครับ โอเค นี่ก็ออก แล้วก็ต้องดึงสลักตัวนี้ออกนะครับเนี่ย สลักตัวนี้ก็ต้องดึงออก นี่ก็ต้องใจเย็นกับมันนะครับ โอเค จะ โอเค ข้างบนก่อน กดตรงนี้นะครับ ก็งัดสูงๆ แล้วก็ดึงออก สูงๆ แล้วก็ดึงออก เนี่ยครับ อันนี้ออกข้างหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ มันก็จะโล่งอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองวิธีใส่เข้านะครับ นะครับ อันใหม่นะครับ อันนี้เราก็สังเกตนะ เราจะไม่ทำอย่างนี้เนาะ เราก็ส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้กันนะครับ วิธีใส่เข้า ง่ายๆเลยนะครับ ดันเข้าไปสุดแรงเกิดเลย นี่ก็ดัน สุดแรงเกิดเหมือนกัน โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว โคตรง่ายครับวิธีการเปลี่ยน แต่เหนื่อย